และนี่คือพื้นฐาน ROV ควรรู้ ที่จะช่วยให้ทุกคนเพิ่มโอกาสชนะ มีโอกาสได้ดาวมากขึ้น โดยจะมีอะไรกันบ้างติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำ basic พื้นฐาน ROV ที่ช่วยให้ทุกคนเนี่ยเก็บดาวได้ง่ายขึ้น ถ้าหากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับ โดยพื้นฐานที่หนึ่งนั่นก็คือการ draft แบนตัวละครนั่นเองแหละครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าในเกม MOBA เนี่ยการเลือกแบนฮีโร่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะก่อนที่เกมจะเริ่มเนี่ยหน้าการเลือกแบนฮีโร่เนี่ยก็ถือเป็นตัวตัดสินเลยนะครับว่าฝั่งไหนเนี่ยจะเล่นยากจะเล่นง่าย ฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายได้บุกเกมฝั่งไหนเป็นฝั่งที่ตั้งรับ
ก่อน
โดยวิธีการเลือกแบนฮีโร่แบบ basic พื้นฐานเนี่ยผมแบ่งให้เป็น2วิธีคือ 1. การเลือกแบนฮีโร่ meta ซึ่งฮีโร่ meta เนี่ยคือฮีโร่ที่มีความเก่งมากๆในช่วงนั้นๆ 2. การเลือกแบนฮีโร่ทำลาย comp ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนเนี่ยต้องการที่จะเล่น comp อย่างคาเฟหมิงแวนหมิงการให้เพื่อนเนี่ยทำการแบนฮีโร่ที่มีความสามารถในการ counter comp ของเรายกตัวอย่างเช่นฮีโร่อย่างคิสซิกเนี่ยจะเป็นตัวที่แก้ comp คาเฟหมิงได้เก่งมากๆ หรือมีหน้าเนี่ยก็แก้ comp คาเฟหมิงได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนต้องการเล่นฮีโร่ comp หมิงบวก carry เนี่ยก็ให้แบนฮีโร่อย่างพวกคิกซิกหรือมีหน้าทิ้งไปนะครับอันนี้เนี่ยมันคือตัวทำลาย comp จะทำให้เพื่อนเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นโอกาสได้ดาวมากขึ้นนั่นเอง 2. การเลือกเก็บ objective ตามช่วงเวลา โดยตั้งแต่ช่วงวินาทีแรกจนถึง 8 นาที ผมเนี่ยแนะนำว่าให้เพื่อนน่ะโฟกัสที่การเก็บมังกรเป็นหลักนะครับเพราะเนื่องจากมังกรเนี่ยจะให้ buff เพิ่ม damage มานะครับทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถที่จะฟาร์ม creep หรือว่าโจมตีใส่ฮีโร่ได้แรงขึ้นทำให้ถ้าฝั่งใดเนี่ยเป็นฝั่งที่ได้มังกรตัวแรกไป ก็จะเป็นฝ่ายได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนั่นเอง แต่ถ้าหากหลัง8นาทีไปแล้วแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าให้เก็บ Dark Slayer เป็นหลักเพราะเนื่องจากมีผลต่อการขึ้นบ้านมาอย่างมาก การเก็บ Dark เนี่ยนอกจากจะช่วยทำให้เราเนี่ยขึ้นบ้านได้ง่ายเนี่ยยังเป็นการทำให้เราสามารถคุม map หรือคุมแผนที่ได้ง่ายขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ 3. การ invade โดยการ invade เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะเนื่องจากจะทำให้ศัตรูเนี่ยจนและเกิดช้า และจะทำให้เราเนี่ยรวยและเกิดไวขึ้น ซึ่งนอกจากการที่เราจะเคลียร์ creep เก็บ object ตีป้อมการ invade creep ป่าศัตรูเนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะเนื่องจากจะทำให้ตำแหน่งที่มีความสามารถในการเดินเกมสูงสุดในเกมอย่างป่าของเขาเนี่ยเล่นไม่ได้นั่นเองนะครับดังนั้นถ้าหากอยากชนะการ invade creep ป่าศัตรูเนี่ยก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆพยายาม invade creep ป่าศัตรูให้ได้บ่อยๆนะครับและถ้าหากหลายคนสงสัยว่าการ draft แบนฮีโร่ meta แบนยังไงฮีโร่ตัวไหนใช้แก้ทางกันได้ กดติดตามไว้นะครับจะมาทำคลิปบอกเรื่อยๆ และนี่คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับ สาระดีๆมีอีกเพียบ